안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK นะครับกับ Dance Performance Video ของเพลง Shutdown นั่นเอง ในตอนนี้นะครับได้มีการปล่อยคลิป Dance Performance Video ของ Shutdown ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่อง Official YouTube ของ BLACKPINK ยอดวิวเนี่ยเรียกได้ว่าพุ่งขึ้นมาอย่างถล่มทลายเลย ตอนที่เราอัดคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 20 นาทีนะครับยอดวิวของคลิป Dance Performance Video นี้นะครับในเพลง Shutdown จาก BLACKPINK นั้นทะลุ 1 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมียอดวิวเนี่ยอยู่ที่1ล้าน1แสนกว่าวิว แล้วก็ยอดกดไลค์เนี่ยมากถึง 4.7 แสนไลค์เลยทีเดียว คลิปวิดีโอ Dance Performance นี้นะครับจะต้องบอกเลยว่าปังมากๆ เป็นการใช้ฉากฉากเดียวนะครับที่คุ้มมากๆเลยจริงๆ ไม่ได้มีเพียงแค่ประตูเท่านั้นนะครับแต่ว่าการเล่นแสงสีต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยงามจัดหนักจัดเต็มมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งคลิปเต้นที่ดีมากๆของ BLACKPINK นะครับและยังมีการ moving กล้องไปมาให้เข้ากับ inner แล้วก็ท่าเต้นของสาวๆเนี่ยได้ดีมากๆเลย performance ของเพลงนี้นะครับบอกเลยว่าส่งเพลงมากๆ เราดูแล้วเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อเลยนะครับทุกคนแต่ละคนเนี่ยเต้นออกมาแล้วก็ถ่ายทอด inner ต่างๆออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจีซูเจนนี่โรเซ่แล้วก็ลิซ่านะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่บอกได้เลยว่าเมาเอวแน่นอนนะครับแต่ละคนนั้นสับสับสับกันมากๆถ้าเต้นเนี่ยมีการคิดออกแบบมาอย่างดีมากๆเลยนะครับลงตัวทั้งเพลงแล้วก็ลงตัวทั้ง 4 สาว BLACKPINK เลย ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวนะครับกับการเต้นแต่ละ part ของแต่ละคนนั้นเนี่ยจัดหนักจัดเต็มใส่กันรัวๆมากๆ มีร้อยใส่ร้อยมีล้านใส่ล้านเลยนะครับเจนนี่ของเราเนี่ยเปิดมาก็fierce มากๆแล้ว ทั้งการแรปการร้องนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ย inner เซ็กซี่ของเจนนี่เนี่ยค่าได้ค่ามากๆเลยนะครับจีซูของเราเองเนี่ยก็บอกเลยว่าพัฒนาด้านการเต้นของพี่จีซูนั้นถูกชื่นชมมากขึ้นเรื่อยๆและในตอนนี้เองเนี่ยแฟนๆก็ชื่นชมการเต้นของจีซูมากเช่นเดียวกันแข็งแรงล็อกท่าแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากๆเลยนะครับโรเซ่ของเราเนี่ยก็มีการเลื้อย มีความเลื้อยความจริตจักร้านมี inner ในการเต้นเนี่ยสูงมากๆเลยกับเพลงนี้ ถึงเสื้อผ้าเนี่ยจะดูโปร่งๆสบายๆนะครับแต่ว่าเวลาเต้นแล้วเนี่ยทำให้เห็นถึงความพริ้วไหวของโรเซ่มากๆเลยจริงๆลิซ่าเนี่ยก็ไม่เกินเบอร์นักเต้นมากๆเลยนะครับสมกับที่หลายๆคนนั้นชื่นชมทั้งวงการเลยลายเต้นของลิซ่านั้นทั้งสวยงามแล้วก็แข็งแรงพริ้วไหวแต่ว่าก็ยังคงแข็งแรงไปพร้อม ๆ กัน เรียกได้ว่าละสายตาจากลิซ่าเนี่ยไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยนะครับ โดยเฉพาะในฉากที่ลิซ่านั้นแรปนะครับเราค่อนข้างชอบ performance ในตอนนี้มากๆ ที่จะเดินไปหาสี่สาว และก็มีการยกมือขึ้นมาทำท่าเหมือนกำลังเซลฟี่กลุ่มนะครับ เป็นท่าที่เราคิดว่าปังมากๆ และก็ดูเหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบท่านี้เช่นเดียวกันนะครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นไวรัลใน TikTok ในไม่ช้านี้ก็ได้ หากใครเนี่ยที่ดูคลิปเต้นนี้แล้วนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างเมาเอวสาวๆ BLACKPINK กันไหมที่สำคัญนั้นเนี่ยเห็นความแซ่บความเผ็ดแล้วก็ความเก๋ของท่าเต้น BLACKPINK นี้หรือเปล่าในเพลง Shutdown นะครับมาบอกกันได้เลย ที่สำคัญเนี่ยฉากนี้ของ BLACKPINK นะครับส่งกับตัวเพลงแล้วก็คลิปเต้นนี้มากๆ ดูน้อยแต่มากนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่ว่า inner ของสี่สาวท่าเต้นต่างๆเนี่ยทำให้ทุกอย่าง mood and tone ทุกอย่างเนี่ยลงตัวแล้วก็น่าดูมากๆ เป็นคลิปเต้น Dance Performance Video อีกหนึ่งคลิปนะครับที่ดูแล้วเนี่ยไม่เบื่อเลยจริงๆ ดูแล้วก็อยากดูซ้ำอีก พยายามจะโฟกัสทีละคนทีละคนทีละคนนะครับแต่ว่าก็ละสายตาจากทั้ง 4 คนเวลาอยู่รวมตัวกันเนี่ยไม่ได้เลยจริงๆ BLACKPINK 4 คนอยู่ด้วยกันแล้วลงตัวมากๆเลยนะครับหากใครที่ได้ดูคลิป Dance Performance Video ของ Shutdown จาก BLACKPINK แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าชอบกันไหมคิดยังไงกันบ้างนะครับชอบลายเต้นของใครกันบ้างยังไงก็มาเมาส์มอยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดู Dance Performance Video ของเพลง Shutdown กันเยอะๆนะครับดูคลิปเต้นแล้วก็อย่าลืมไปดู MV ตัวเต็มกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ